จากกรณีที่มีการโพสต์วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับระบบการศึกษาของไทย โดยเฉพาะกรณีชุดลูกเสือเนตรนารี ที่เกิดขึ้นในขณะนี้นั้น นายมนชีพ ศิวะสินางกูร หรือครูเป็ด ตัวแทนกลุ่มการศึกษาพรรคสร้างอนาคตไทย โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าวันก่อนโพสต์เรื่องความทุกข์ของครอบครัวเพื่อนผมที่เกิดจากการศึกษา ก็มีคอมเมนต์นี้ถูกใจมาก เมืองไทยบ้าพิธีกรรมพิธีการ บ้ารูปแบบขั้นตอนมากกว่าผลลัพธ์ โดยเฉพาะวงการการศึกษายิ่งเป็นหนัก อย่างเรื่องลูกเสือเนตรนารีที่จริงเป็นวิชาที่ดีมาก น่าจะเพิ่มชั่วโมงเรียนเสียด้วยซ้ำ แต่ก็ดันมาติดที่รูปแบบชุดอุปกรณ์ ทำให้เรื่องดีๆกลับมาสร้างปัญหาให้ผู้ปกครอง แก้ง่ายๆก็ลดรูปแบบลดชุดอุปกรณ์ลงซะ สกัดเอาแก่นเอาเนื้อหาที่เป็นประโยชน์มาใช้สอนเด็ก ซึ่งควรทำตั้งนานแล้ว ถามว่าแก้การศึกษาได้ไหม แก้ได้ ถ้าผู้มีอำนาจในบ้านเมืองเห็นความสำคัญ เอาคนรู้จริงมาแก้อย่างจริงจัง และให้เวลาเขาด้วย